มะอาอูนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาสาธุหลวงปู่ ใครอะไรอ่ะ นะคะโอ้ยเขาโชคดีมากเลยยินดีด้วยนะคะโอ้ดูดิมือสั่นเลยอ่ะ โอ้ยน้องเราได้น้องเราได้ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับเลขเดียวกับทะเบียนรถเลยนะ ดีใจอ่ะ สามใบเถาสามใบเถาได้ดูดิ เนี่ยคนนี้เป็นคนแนะนำบอกว่าปู่หลวงปู่มานะคะอาบน้ำมาสิบนาทีมาเลยดีใจอ่ะ ก็ทำไมว่าใครนะคะน้องดิฉันเองมือสั่นอยู่ว่าใครเนี่ยมือสั่นน้องสาวดิฉันเองนะสามใบเถา
นิ่งๆหัวกระดกกลับแล้วอันนี้ไม่ได้
อย่าสั่นอย่าสั่น ดีใจดีใจ เป็นแบงค์ที่หลวงปู่โยนมาให้นะคะ เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรทุกคนดูให้ทุกคนผู้ชมดูด้วยนะคะ อ่ะเอาให้ให้ให้ในกล้องหน่อย
วิดีโอเหรอกดไปเลยกดวิดีโอไปเลย
ผู้ชมอยู่ในนี้ นะคะ
กดวิดีโอไปเลย
อ่า
เออ
เลขอะไรทุกคนแคปกันเองนะแคปกันเองนะ
โอ้ยเลขหลวง
แคปกัน
เลขรถหลวงปู่เลยอ่ะ
แคปแคปแคป
กดวิดีโอไปเลย เห็นยังเห็นยังเพิ่งย้ายนะ
แคป น้องฉันร้องไห้เลยทุกคน